สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้ก็เป็นใบงานนะคะนี่เป็นใบความรู้นะคะในวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ใบความรู้นะคะสำหรับนักเรียนในเรื่องในบทแรกที่เราจะเรียนกันก็คือการอ่านวันเดือนปีแบบสุริยคติและจันทรคตินะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่า ทำไมครูฟุกเอาปฏิทินมาทำไมนะคะ ก็ เราจะเรียนเรื่องการอ่านวันเดือนปีนะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นหูคุ้นตานะคะ เคยผ่านตามาแล้วนะคะ ปฏิทินทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะคะ เป็นใบความรู้นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำใบงานต่อไปได้นะคะ ก็คือ หน้านี้นะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานนะคะ คราวนี้ใบงานนะเขาบอกว่าคำชี้แจงให้นักเรียนสร้างปฏิทินเดือนปัจจุบันโดยให้ระบุข้อมูลต่อไปนี้ในปฏิทินนะคะ ในปฏิทินก็จะต้องมีพศนะคะ พุทธศักราช แล้วก็คริสตศักราชนะคะ เดือนวัน วันที่ และเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องก็คือทำแบบ ทำใบงานนะคะ ทำใบงานให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมี คำถามอยู่3ข้อนะคะ ข้อที่1ในปฏิทินนี้เป็นของปีอะไร นักเรียนเอาปฏิทิน ของเดือนนี้นะคะ ให้เลือกมา1เดือนก็ได้ค่ะ จะเดือนไหนก็ได้นะคะ ให้นักเรียนวาดลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ใส่มาค่ะ มีพศอะไรคริสตศักราชอะไรนะคะ เดือนอะไร และมีจำนวนวันทั้งหมดกี่วันนะคะ ที่บอกว่าเป็นนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ปฏิทินเดือนนี้ สมมุตินักเรียนวาดเดือนนี้มานะคะ เป็นเดือนกันยา เดือนกันยายนนะคะพศอะไรคะ 2555 นักเรียนก็ต้องมาดูอีกนะคะว่าคริสตศักราชอะไรนะคะคริสตศักราช 2000 เท่าไหร่คะ นักเรียนต้องมาดูนะคะ หาดูก็จะมีบอกนะคะ แล้วมีจำนวนวันกี่วัน วันที่1นะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่ นะคะ นักเรียนก็ต้องเติมลงไปในคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาสังคมที่ครูจะฝากไว้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ